ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ชมกันเพลินๆครับ ไม่รีบไม่ร้อนไปไหนจะพามาชมพื้นที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนนะโอ้โหวันนี้ฝนตกครับฝนตกช่วงนี้ฝนตกมากเลย น้ำก็เลยเต็มเปี่ยมเลยนะอันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ ผมจะพามาดูพื้นที่แปลงย่อมๆนะเกินก่อนนะ6ไร่กว่าๆนิดนึงขายอยู่แค่ 890,000 6ไร่กว่าๆนิดนึง 890,000อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะอันนี้ประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับแต่ฝนมันอึมครึมหน่อยนึงอะเนี่ยเห็นไหมฮะอากาศมันอึมครึมหน่อยนึงเห็นไหมมีเสาไฟมีบ้านคนมีอะไรหลายหลังเลยแถวนี้ไม่ได้เปี่ยว ข้อดีมีข้อเสียมีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใจเย็นๆแปลงนี้อย่างที่บอกนะข้อเด่นสุดคือราคามันถูกนะครับราคามันถูกแล้วมันเก็บน้ำได้นะดินแถวนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่ว่าขึ้นชื่อว่าได้ยินว่ากาญจนบุรีนี่จะต้องไปคิดว่าเอ้ยมันไกลมากนะคิดว่ามันร้อนมันต่างๆนะครับแปลงนี้อยู่ติดกับสุพรรณเลยนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณสัก120กิโลชั่วโมง45นาทีถึงอ่ะนี่คือคร่าวๆนะ เฮ้ยมีหมาด้วย นี่ลูกหมาน้อย หลบอยู่ใต้ต้นมันสำปะหลังที่เห็นนี่มันสำปะหลังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันสำปะหลัง อ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปชม ถึงบอกไงฮะคลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับคลิปย่อของผมก็2นาที3นาทีแต่ถ้าคลิปเต็มนี่ก็ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ จะให้ข้อมูลรายละเอียดในระดับหนึ่งเลย อ่ะก่อนจะดูที่เราผมบอกทางเข้าก่อนต้องใจเย็นๆเพราะว่าผมสตาร์ทนี่ไม่ได้อยู่หน้าที่นะเยื้องๆมาหน่อยนึง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปิงนะอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างเงี้ยประมาณ700เมตรรับได้ป่ะถนนเนี่ยนะเป็นลูกรังอย่างเงี้ย700เมตรนะครับก็ถือว่าถนนมันกว้างไงแต่ยังไม่ได้ลาดคอนกรีต ออกไปใน700เมตรจะเป็นคอนกรีตอีกหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นถนนลาดยางนะครับห่างจากวัดหนองปิงเนี่ย วัดประจำตำบลเนี่ยประมาณสัก จากนี่ไปนะสัก กิโลกว่าๆนะครับกิโลกว่าๆนะวัดหนองปิงนะครับบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อ่ะท่านลองจับดูสิวัดหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็จะรู้ว่าแปลงเนี้ยห่างจากบ้านท่านกี่กิโล ให้ดูเสาไฟนะครับระดับ3เฟสเลยนะ ประปามีนะครับไม่ใช่ไม่มี บ้านคนนี้อาจจะไม่ได้ถี่กันมาก แถวเนี้ยผมขายไปหลายแปลงมากแล้วนะแถวเนี้ยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะ อันนี้ฝนเริ่มตกละเริ่มจะเห็นไหมเริ่มจะ เขียวขจีละนะครับผมรีวิววันที่ไม่20 16มิถุนายนวันหวยออก เนี่ยให้ดูบรรยากาศน้ำยังขังอยู่เลย อ่ะไปเราไปดูกันนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้าง แปลงที่ผมพูดเนี่ย มันหน้ากว้างประมาณสักเกือบ40เมตรนะลึกเข้าไปก็ประมาณ240กว่าเมตรนะครับ อ่ะให้ดู แถบนี้นี่ผมเห็นธงพวกนี้ไหมปีที่แล้วผมขายมาแล้วรีวิวขายให้เกลี้ยงเลยนะครับปีนี้มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับหลังจากที่ฝนมาเริ่มตกนะครับ อันนี้มันแยกไปเข้าหมู่บ้าน เนี่ยน้ำขังเลย เดี๋ยวให้ดูเนี่ย กบเขียดกำลังออกกันเลยอะ เห็นไหม ที่เห็นนี่คือหญ้านะไม่ใช่ข้าวนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียผมบอกแล้วนะครับว่าถนนมันไม่ดีอย่างเดียวแต่น้ำมันมีอ่ะน้ำประปาเลยนะไฟฟ้ามันมีอ่ะ นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้น ถนนมันไม่ดีนะครับข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับที่ต่ำกว่าถนนไม่เยอะ เนี่ยให้ดูอีกมุมหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราเดินไปหน้าที่เรานะครับจะได้เห็นกายภาพ สนใจ add ไลน์นะ 0983875209 0983875209 นะครับเป็นเบอร์โทรด้วยเป็น ID Line ด้วยใครชมแล้วถูกใจนะ15 วัน หมายความว่าจะมัดจำเลยก็ได้นะไม่มาดูที่ก็แล้วแต่นะครับแต่มีอายุแค่15 วันเท่านั้น คือ15 วันต้องนัดโอนน่ะนัดรังวัดอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ถนนนะเวลาหน้าถนนอย่างเงี้ยนะ หน้าฝนมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำขังอย่างนี้ส่วนหน้าแล้งเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นเวลารถวิ่งนะครับแต่ไม่ได้มากมายอะไรทั้งหนาเพราะรถมันไม่ได้เยอะ นี่มีบ้านเรือนเพื่อนบ้านด้วยมีคนอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มี อ่ะไป ที่เราเริ่มจากตรงนี้ ผมมาจอดรถกักเขาไว้ นี่นะ ถนนนี่ไม่ใช่นะถนนคือข้างๆนะ เนี่ยเริ่มจากเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นหญ้าเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับ ตรงไปถึงตรงธงชมพูอ่ะมัน30กว่าเมตรอ่ะนะหน้ากว้างอ่ะนะครับ เนี่ยแต่หลุมบ่ออย่างนี้ รถเหยียบได้นะมันแน่นนะฮะรถไม่ติดหรอกรถเก๋งก็ไม่ติด นะครับผมเคยขับมาแล้วไม่ติดนะครับนอกจากว่าโอ้โหมันเป็นหลุมลึกๆอีกเรื่องนึงนะครับเนี่ยแปลงเนี้ย ลึกเข้าไปเลย200กว่าเมตรหันหน้าจากในที่ออกมาจากถนนเนี่ยตะวันออกเฉียงใต้นะ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวต้องรังวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหมุดเหมือดนี่มันจมดินหมดแล้วฝนตกนะครับรถไถกบหมดแล้วต้องมารังวัดอีกรอบนึง เนี่ยมายันธงเลย เข้าไปนี่ก็มีบ้านคนเรื่อยๆนะแต่มันอาจจะไม่ได้แบบหลังคาไม่ได้ติดกันมากนะครับ อ่ะลองมาดูดิ เนี่ยถึงธงตรงเนี้ย อันนี้คือขอบเขตคร่าวๆนะครับมันต้องเข้าไปอีกนะฮะอันนี้เขาปักแค่รู้ขอบเขตไม่ใช่หลักตรงนี้เป๊ะนะครับไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวเข้าไปเข้าใจผิด เนี่ยตรงเข้าไป นี่คือ ขอบเขต ใครจำบ้านหลังนั้นใครที่ FC คงจำได้หลังนั้นน่ะ นั่นก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปปีที่แล้วนะครับ อ่ะเนี่ยหน้ากว้างเห็นไหมไปถึงผมจอดรถอ่ะก็ตีไว้เกือบ40 เมตรอ่ะ แล้วก็ยาวไปเลยในแปลงนี่มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะ ข้างหน้านี่ถนนสาธารณะนะครับอันนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะโฉนดคุดแดงเลย ไปทางไหนดีไปด้านนู้นดีกว่า เข้าทางนู้น หมาที่ผมเห็นนะคือหมาบ้านนี้เขานั่นในตัวนึงขาวๆอ่ะ ไปเราไปเดินกันนะครับขอบเขตให้ไปแล้วในระดับหนึ่งถ้าจะชมยังไงก็นัดหมายล่วงหน้าสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับแปลงเนี้ยจุดนัดพบผมนัดที่ปั๊มปตทนะปั๊มปตท สะกระโจมนะครับอำเภอดอน เจดีจังหวัดสุพรรณบุรี มันอยู่เขตติดกันไงระหว่างสุพรรณกับกาญนะฮะ เดี๋ยวหลายท่านงงเอ๊ะ ที่นี่มันอยู่เหลาขวัญกาญจนบุรีแต่ทำไมเป็นนัดสุพรรณบุรีนะครับมันเป็นตะเข็บชายแดนนะพูดง่ายๆอ่ะนะ ที่เห็นเขียวๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะครับหญ้านะครับ พยายามจะบอก เดี๋ยวแวะนิดนึง อันนี้เป็นต้นรักขาวนะ มันมีรักขาวกับรักชมพูใช่ไหมที่ร้อยพวงมาลัยอ่ะ ที่นี่เกือบเท่าถนนนะครับ ไป ที่อย่างเงี้ยมันธรรมดาครับรถวิ่งก็เป็นอย่างเงี้ย อ่ะที่ผมบอกสีเขียวนี่ทั้งหมดของเรา ตรงเข้าไปนะครับไอ้ถนนนี่ไม่เกี่ยวนะครับเป็นถนนที่เขาใช้กันภายในเข้าไร่เข้านานะครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ในโฉนดเนี่ยติดถนนด้านหน้าด้านเดียวนะฮะอันนี้เขาใช้กันเองไม่เกี่ยวของที่ไปข้างๆเขา เนี่ยบรรยากาศ ผมลืมให้ดูมาดน้ำเลยบ้านพี่นี่เขามีมาดน้ำนี่นะ แต่ว่ามีประปาใช้ ก็ประปาหมู่บ้านนะครับไม่ใช่การประปาส่วนภูมิภาคหรอกมันจะมายังไงประปาส่วนภูมิภาคอันนี้ห่างจากตัวอำเภอก็ประมาณสัก10 กิโลนะครับ อ่ะเผื่อใครจะปลูกป่า นี่รถไถเริ่มไถแล้วอะ โอ้น้ำเริ่มเยอะแล้วฮะ ที่นี่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ปลูกอะไรได้หลายๆชนิดยกเว้นพืชที่ใช้น้ำเยอะนะ ตอนนี้ปลูกอะไรก็ได้มันไม่ตายหรอกเพราะฝนมันเริ่มตก แต่ถ้าหน้าแล้งมันก็จะตายนะถ้าดูแลไม่ดีนะครับ เนี่ย ไปถึงต้นรักอ่ะก็ยาวไปเลย บางที่เขาเรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคือ1ต่อเท่าไหร่อันนี้ถ้ามันกว้าง40 เมตร ยาวก็240อ่ะ6 4 24อ่ะ นี่ให้ดูน้ำแสดงว่าถ้าใครมาแล้วขุดบ่อเก็บน้ำได้อ่ะ อันนี้ที่ข้างๆก่อนนะ เนี่ย แถบนู้นไปหมดแล้วที่ผมบอกครับผมรีวิวขายไปปีที่แล้วให้หมดแล้ว มันอาจจะไม่ได้กว้างมากหรอกครับหน้ากว้างที่เนี่ยนะ ปลูกต้นไม้ทำการเกษตรอะไรเหมาะครับ ปลูกบ้านก็อยู่ที่วิจารณญาณนะก็คือมีบ้านคน เยอะแต่ไม่หาไม่ถี่อ่ะ นี่ให้ดูบ่อน้ำ ข้างๆนั้นก็น่าจะปลูกมันสำปะหลังนะเนี่ย ถ้าใครจำได้ผมมาตอนช่วงเมษานี่ยังแล้งอยู่เลย เดี๋ยวหมุนตัวนิดนึง เห็นไหมมองไปตรงไหนก็เขียวฤดูฝนมันมีข้อดีข้อเสียครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ชอบฤดูหนาวมากนะครับชอบมากๆเลย ไม่ชอบฤดูฝนเพราะมันเฉอะแฉะไม่ชอบฤดูร้อนเพราะมันผมเป็นคนขี้ร้อน แต่ช่วงหลังมันไม่มีฤดูหนาวให้ไง <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนมาชอบฤดูฝนแทนนะครับ อ่ะเนี่ยบ่อนี้อยู่ในที่เรานะ ตอนนี้น้ำเหลือกินเหลือใช้อ่ะ แต่ช่วงฤดูแล้งน้ำบ่อนี้เก็บได้นะผมมีคลิปอ้างอิงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังกัน อันนี้ให้ดูที่ข้างๆ ให้ดูบ่อก่อน เต็มเปี่ยมฮะน้ำอันนี้ก็จะลึกเนี่ยประมาณสัก4 เมตรนะประมาณนะครับความลึกของบ่อ บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นะครับเป็นหนึ่งแปลงที่ผมขายไป อ่ะ ของเราก็ขอบยังคันบ่ออ่ะ บ่อมันอยู่กลางๆพื้นที่ เนี่ยหมุนตัวให้เห็นก่อน แดดไม่มีครับวันนี้ไม่มีแดด ฝนมันอึมครึมไงฮะเมื่อคืนก็ตกมาเยอะเหมือนกันแถวเนี้ยนะเมื่อวานผมมาตอนบ่ายๆเนี่ยเห็นหลักปูนนี่ไหมตรงข้างๆท่อ PVC เนี่ยนี่คือเขตของเรา เนี่ย แล้วก็ไปยังตรงที่เขานั่งกันนะ อันนี้เขาปลูกมันสำปะหลังนะครับถ้าใครซื้อแปลงนี้ก็ขอให้เขาเก็บเกี่ยวสักหน่อยหนึ่งก่อนนะเนาะ เขาลงทุนไปแล้วอะครับไม่นานหรอกประมาณสัก6 เดือน7 เดือนอะไรประมาณนี้ แล้วรถไถกำลังจะไถไปข้างๆ เนี่ย แล้วก็ตรงเข้าไป ให้ดูเขาไถ มันสำปะหลังแถวนี้ปลูกกันเยอะครับ มันเป็นจุดดีแล้วก็จุดเสียนะคือ เวลาใครปลูกอะไรก็จะปลูกตามกันไปหมดอะทำให้ราคามันตกต่ำครับ เราต้องปลูกอะไรที่คนอื่นเขาไม่ปลูกอะแล้วราคามันจะโดดเด่นอย่างเงี้ยราคามันก็จะต่ำปลูกอ้อยก็จะปลูกตามกันไปหมดเลยอะนะ ปลูกข้าวโพดก็จะข้าวโพดหมดอย่างเงี้ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเวลาพ่อค้าคนกลางมาหรือเขามาซื้อมาอะไรต่างๆเขาก็ไปพร้อมกันหมดนะครับไม่ได้ขายเฉพาะของเราแปลงเดียว10-20 แปลงเขาก็มาทีเดียวเลยแต่ราคามันจะตกนะครับ อ้อยนี่รู้สึกปีนี้จะปลูกกันน้อยนะจะเปลี่ยนเป็นมันสำปะหลังผมก็เคยถามนะ เจ้าของที่ดินคุณลุงคุณป้าเอาทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นมันสำปะหลังล่ะเขาบอกราคามันดีกว่า ก็ในมุมมองก็มันไม่เหมือนกันนะฮะ สาเหตุที่ขายแปลงนี้คือ ต้องการใช้เงินครับ สั้นๆง่ายๆไม่ต้องขยายความครับ แค่นั้นเองด้วยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะ อันนู้นเป็นป่ายูคาที่มองไกลๆสุดสายตานะครับ ป่ายูคา เนี่ย ผมพยายามจะหมุน360ให้เห็นนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เขียวๆนั่นหญ้าทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวหลายคนไปเข้าใจว่าบ้าน อันนี้ก็ขายไปแล้วอย่างที่บอกหลังเนี้ยนะ นู่นเขตเรายังไม่สุดครับ240 เมตรก็ประมาณนั้นนะก็เดินกันเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ไม่เหงาแล้วครับ ผมบอกแล้วไงหลังคามันไม่ได้ติดกันนะครับแต่มองไปเห็นแต่ถ้าคนที่ชอบแบบ เคยอยู่ในชีวิตเมืองหลวงเมืองกรุงนะครับเรามาอยู่ที่นี่กะจะเฮฮาปาร์ตี้กลางคืน ไม่เงียบมันไม่ใช่นะฮะมันจะมีความเป็นธรรมชาติมีความสงบสูงนะครับ ผมบอกว่ามันเหมาะกับการปลูกป่าเหมาะกับการปลูกบ้านแล้วก็คนที่ชอบแบบ ปงแล้วอ่ะปงแสงสีเสียงแล้วอ่ะอย่างนั้นใช้ได้ครับ ขโมยขโจรมันก็มีทุกที่แหละครับยิ่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็เยอะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่แสดงตัวเราก็อย่าไปประมาทกันละกัน รถไถ ไป ยังไม่จบ ผมไม่ได้เน้นขายนะครับผมให้ข้อมูล ท่านอย่าชมช่องผมแล้วตัดสินใจนะฮะอย่าชมคลิปนี้แล้วตัดสินใจให้ท่านไปดูหลายๆแปลงนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีเป็นประโยชน์กับท่านผมอยากให้ดูท่านดูแปลงผมแปลงสุดท้ายด้วย จริงๆไปดูกับหลายๆเจ้ามาให้เต็มที่ก่อนถ้าไม่ถูกใจเราก็มาดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชได้ก็ได้อะนะ เพราะผมไม่เน้นขายไงเน้นให้ข้อมูลนะครับซื้อที่นี่อย่าไปซื้อความทุกข์เข้าตัวเอง นะครับเอาที่ชอบจริงๆอ่ะ ไม่ชอบอย่าเพิ่งไปซื้อครับเสียเงินนะฮะ ต้องใจเย็นๆผมต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆ เนี่ย ท่านเห็นแปลงข้างๆไหม เห็นหลักแดงๆไหมผมไม่รู้ว่าซูมเห็นไหมนะ นั่นน่ะรางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปี62แถวนี้เกือบ30แปลงอ่ะผมรีวิวขายไปให้นะฮะไม่ได้คุยไม่ได้โม้ต่างๆผมมีข้อมูลในเพจยืนยันได้ทั้งหมดนะครับ อ่ะไป เดี๋ยวก็จะสุดเขตละ นี่มาจบตรงนี้ มันโล่ง ถือว่าโล่งแปลงหนึ่งอะนะ ปีนี้ฝนน่าจะเยอะแล้วมั้งก็ไม่แน่ใจนะฮะหลายสื่อบอกว่าฝนแรงบางคนหลายสื่อบอกฝนเยอะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขตเราอยู่นี่ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ตรงไปยันสุดที่เขาทำสุดเนี่ยนะ เนี่ยนี่คือ6 ไร่ มองไม่เห็นรถผมแล้วใช่ไหมล่ะเพราะมันไกลนี่แหละหันหน้าออกไปเนี่ยตะวันอะไรนะผมพูดตอนแรกอะออกเฉียงใต้ปะจำไม่ได้แล้วต้องไปดูคลิปตอนแรกนะครับเนี่ย890,000 890,000ได้อย่างนี้เลย ก็อย่างเงี้ย890,000นะครับไม่ได้กะต่ออะไรกันมากนะครับเพราะเขาลดราคาลงมาแล้วนะครับจะมาหวัง 300,000 400,000เนี่ยมันไม่ได้นะครับเข้าแบงค์ได้ไหมได้ครับแต่โคตรยากเลยผมใช้คำอย่างนี้เลยนะ โคตรยากเลยนะครับเพราะว่าราคาประเมินมันไม่ได้สูงมากนะครับแล้วแบงก์ส่วนใหญ่ก็จะส่วนใหญ่นะให้ 50% ของราคาประเมิน ถ้าราคาประเมินก็ให้ไร่ละแสนสมมติ เขาก็ให้ท่าน50,000อ่ะ ท่านก็จะขาดเงินอีกหลายหลายหลายบาทเหมือนกันนะที่เปล่าส่วนใหญ่จะเป็นเกณฑ์อย่างนี้นะครับ หลายท่านก็บอกว่ายังไงฉันก็กู้ได้ก็ผมก็ไม่เถียงนะก็ลองไปลองดูแล้วกัน นะครับ แต่นี้มาให้15 วันนะฮะ บอกตรงๆเรียนตรงๆครับ สนใจก็วาง20,000นะครับ บางคนบอกวาง20,000เนี่ยอีกสัก3 ปีมาเอาได้ไหมเดี๋ยวจะรอปลดเกษียณก่อนไม่ได้ครับ หลักอยู่นี่ครับ แล้วตรงไปเลย ตรงออกไปเลย เนี่ยนะฮะเนี่ยขอบเขต ชัดเจนนะครับ4ด้าน4มุม นี่คือมุมข้างๆแถวนี้มีเลี้ยงฟาร์มหมูบ้างนะมีนะฮะ มันมีกลิ่นบ้างแต่ไม่แทบไม่มีแต่แปลงนี้ไม่มีแต่แถบอื่นนะมีใกล้ๆกันนะมีคนอยู่ทุกหลังนะครับแต่อย่าไปดูถูกว่าบ้านเก่าบ้านอะไรต่างๆอย่าไปอย่างนั้นนะฮะผมต้องบอกก่อนมันมีประเภทโรคจิตไงฮะเห็นบ้านคนอื่นด้อยกว่าบ้านตัวเองนี่ดูถูกดูแคลนเขานะครับมันไม่ ผมแอนตี้อะคนประเภทนี้ครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าคุณรวยมาจากสวรรค์ชั้นไหนนะมันไม่เกี่ยวครับอย่าไปดูถูกคนนะครับคนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคนนะอย่าไปดูถูก บางครั้ง ผมไปรีวิวบ้านคนเก่าๆเงี้ยเห็นข้างๆเขาเก่าๆเงี้ยไปดูถูกเขาเอ้ยบ้านอย่างนี้จะอยู่ได้เหรอจะมีคนอยู่เหรออย่างก็รูหนูอะไรเงี้ยผมก็ด่ากลับสิครับมันไม่ถูกครับ ถึงบ้านเขาจะเล็กบ้านเขาจะไม่สวยบ้านเขาจะไม่สะอาดแต่ผมว่าใจเขาสะอาดกว่าคนที่คอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์ลบๆอ่ะนะมันมีประเภทนี้อยู่นะครับ นี่ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับดักทางไอ้พวกนี้ไว้ก่อนมันมีโรคจิตออนไลน์มีนะครับ อ่ะนี่แล้วก็ถึงตรงนี้ ตรงไปนะครับ ถ้ามาดูกันหลายๆคนนะผมแนะว่าตกลงกันให้ดีก่อนในครอบครัวนะครับซื้อที่อยากให้มีความสุขนะไม่อยากให้พ่อเอาแม่ไม่เอาลูกเอาหลานไม่เอาอะไรเงี้ย นั่นแหละที่ดินร้อนเลยนะครับ นั้นที่เย็นต้องเห็นพ้องกันแปลงนี้มันไม่ได้สวยที่สุดแต่ราคามันจับต้องได้กับสภาวะนี้นะ จะปลูกป่าเนี่ยไปซื้อที่ไร่ละล้านหนึ่งมันคุ้มไหมล่ะครับใช่ไหม มันอาจจะไม่ได้ใกล้กรุงเทพมากบางคนบอกโอ้โหมาดูทำไมไกลจังก็120กิโลอะครับ ไม่ว่าท่านไปดูที่ไหนนะ บ้านท่านไป120กิโลมันก็เท่ากันหมดนะครับแต่ความรู้สึกคนไงแค่นั้นเองนะครับถนนหนทางบรรยากาศความชอบความเชื่อความใช่แค่นั้นเอง ท่านอยู่กรุงเทพนะครับท่านมาแปลงเนี้ยกาญจนบุรีมันก็120นะครับท่านจะไปทางนู้นอ่ะออกไปทางใต้นะครับออกไปทางภาคใต้ออกไปทางประจวบอะไรต่างๆมันก็120นะครับมันเท่ากันหมดนะครับอยู่ที่ถนนหนทางอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่านะครับอันนั้น บางคนก็มาบ่นไงโอ้โหทำไมมันไกลจังก็บอกแล้ว120โลไง ครับมันต้อง <laughs> อธิบายไว้ก่อนนะครับ ผมพยายามให้ข้อมูลครบหมดแล้วนะฮะว่า ความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ต่ำกว่าถนนเท่าไหร่นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะครับมีแต่ฤดูแล้งเนี่ยจะแล้ง เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ว่าแปลงเนี้ย ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่แป๊บนึงนะฮะ ขอเปิดข้อมูลแป๊บเดียว อันนี้บอกไปแล้วเนาะอยู่ที่ตำบลหนองปิง หลายคนบอกซื้อที่หนีน้ำท่วมไง ประมาณ45เมตรนะแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับประมาณนะ ประมาณเฉยๆนะครับจากข้อมูลนะครับ ผมใช้แอปตัวหนึ่งไง เดี๋ยวให้ดู มองเห็นป่ะไม่รู้ เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวนะครับขอกล้องตกแป๊บเดียวนะฮะ เนี่ย44เมตรนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณนะครับ44เมตร ผมว่าบางทีอย่าไปวิตกกังวลมากนะฮะกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเราไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีครับบางคนไปกลัวจนหลอนนะเฮ้ยเดี๋ยวกรุงเทพน้ำจะท่วมเดี๋ยวพายุจะมาเดี๋ยวเขื่อนจะแตกเดี๋ยวเกิดโลกภัยอะไรนะโลกาวินาศไอ้นู่นไอ้นี่ เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยในทุกวันให้มีความสุขก่อนดีกว่านะครับไปตระหนกมากมันไม่มีความสุขหรอกนะครับชีวิตเรามันไม่แน่นอนเห็นโรคระบาดไหมล่ะโควิด อยู่ดีๆไม่มีปี่มีขลุ่ยว่าจะมีอยู่ดีก็มามันก็ทำให้เราตั้งตัวไม่ทันแน่นอนนะครับท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเหมือนกันนี่อยู่ดีน้ำอาจจะท่วมก็ได้มันไม่มีปี่มีขลุ่ยเหมือนไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเหมือนกับโควิดแต่บางทีมันทำให้เราหลอนกันไปชีวิตเราก็มีความสุขนะ ผมว่าเราทำทุกวันให้นี้ที่ดีที่สุดอะ พอละ บางคนเฮ้ยกลัวจะตายเดี๋ยวน้ำจะท่วม บางทีเนี่ยเอาไปจิตทำเรื่องอื่นดีกว่าไหมเช่นเฮ้ยพรุ่งนี้เราจะทำยังไงนะครับเผื่อพรุ่งนี้เราเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุเราคิดร้ายไว้ก่อนไงเฮ้ยวันนี้เราทำดีที่สุดไหมทำบุญทำทานสร้างบารมีทำให้คนรักทำช่วยเหลือสังคมเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อเราไม่อยู่คิดอย่างนี้ดีกว่าไหมดีกว่าไปเอ้ยจะไปยังไงบางคนนี่โอ้โหหลอนเลยอะครับ ฉันไม่มีเงินเนี่ยตอนเนี้ย ฉันต้องหนีน้ำท่วมต่างๆชีวิตมันก็ไม่มีความสุขสิครับ พอไม่มีความสุขเราจะหาเงินยังไงอะเอาแต่เวลาไปเครียดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น นี่เป็นมุมมองของผมนะอย่าไปตระหนกมาก นะครับ อยู่กับปัจจุบันครับ อนาคตเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราไม่ประมาทนะแต่อย่าไปกลัวมาก อ่ะผมหมุนตัวอีกสักรอบหนึ่ง คนเยอะเลยวันนี้มาปักมันกันแป้งข้างๆเนี่ยมันสำปะหลังนะครับ เขาเอาต้นมันไปทำพวกแป้งมันสำปะหลังไปทำพวกอะไรหลายๆอย่างนะ โตไวครับ ขึ้นง่ายด้วยเอาจิ้มหักจิ้มก็ขึ้นแล้วครับ ไปเราไปดูกันตรงนู้น โอ้ผมชอบน้ำจัง ปกติน้ำไม่ค่อยมีไง นี่รู้สึกจะเป็นแปลงนี้เป็นแปลงแรกๆเลยนะที่มาแล้วน้ำมันมีนะครับ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ความลึกนี่น่าจะ4 เมตรได้นะ อ่ะไป ข้างๆนี่เขาปลูกพวกหญ้าฟงหญ้าแฝกกันนะป้องกันดินสไลด์ แถวนี้ไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มี ชลประทานนะครับ ไม่มีคือไม่มีอ่ะชลประทานมาจากบนฟ้าฝนอย่างเดียวกับใต้ดินอ่ะคือเจาะน้ำบาดาลขึ้นมา ไฟฟ้ามันมีแล้วทำอะไรก็ได้นะครับ จะเจาะบ่อบาดาลได้หมดเจาะประมาณสัก50 เมตรอ่ะนะ ลงไปใกล้ๆน้ำดูหน่อย อ่ะเนี่ยครับ ผมเป็นคนที่ชอบน้ำไงรู้สึกมันร่มเย็นรู้สึกมันอบอุ่น ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีความสุขอ่ะที่นั่นมีความชุ่มชื้นนะครับแต่ไม่ใช่น้ำท่วมนะอันนั้นก็เกินไปครับเกินความต้องการ เนี่ยเห็นไหมมันต่ำกว่าที่ผมยืนเนี่ยถนนนะอันนี้ไม่ได้เรียกว่าถนนหลักนะถนนหลักอยู่ด้านนู้นนะครับเราติดถนนหลักในโฉนดประมาณสัก40กว่าเมตรอ่ะนะต่ำกว่าถนนตรงนู้นก็ประมาณสัก ศอกเดียวอะ30 เซน40 เซนประมาณนี้นะ อ่ะฝากไว้ด้วยแปลงนี้ใครชอบนะ 0983875209 0983875209 นะครับใครมั่นใจไม่มาดูที่จะจองเลยก็ได้นะพยายามจะย้ำนะครับแต่ต้องเชื่อใจนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันจองแต่ฉันกลัวเงิน 20,000 ศูนย์เปล่าเฮ้ยจองแล้วไม่เอาคืนเงินได้ไหมต้องไปทบทวนนะครับว่าที่อื่นก็ทำได้ไหม มันไม่มีใครก็ทำได้นะครับ บางทีต้องแฟร์ต้องเอาหลักสากลมนุษยชนนะ ไม่ใช่ว่า 20,000 วางแล้ว ครบ15 วันวันที่16ของเงินคืนฉันไม่เอา อ้าวแล้วไอ้15 วันคุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมไม่รับผิดชอบต่อผู้ขายเลยเหรอเขาจะไปขายใครก็เสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นมันต้อง แฟร์นะครับหลักการทั่วไปนะฮะของผมไม่ใช่หลักการพิสดารนะครับ แต่ถ้าเอ้ยมัวมากลัวว่าเอ้ย20,000เดี๋ยว ไม่ว่าจะมาดูที่แล้วหรือหลังดูที่เดี๋ยวกลัวจะโดนโกงอย่ามัดจำครับ อย่ามัดจำนะครับ มัดจำทำไมอ่ะเอาเงินมาซื้อความทุกข์เหรอ อย่าไปมัดจำครับมัดจำต้องซื้อความสุขต้องซื้อความมั่นใจครับผมเป็นคนหนึ่งละถ้าไหนผมไม่เชื่อใจสินค้าร้านไหนเจ้าไหนที่ไหนผมก็จะไม่ยุ่งนะครับ จะไปสร้างความทุกข์ทำไมอ่ะนะครับถ้าเราไม่ไว้ใจเขาก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็แค่นั้นเอง บางคนนี่ก็ออกลักษณะ <laughs> คือเหมือนโรคจิตอ่ะ จะเอาให้ได้อย่างเงี้ย เอาง่ายๆเลยบางคนที่ต่อกระทั่งมัดจำอ่ะของผมระบบผมนะไม่ว่าแปลงใหญ่แปลงเล็กเนี่ย นะครับมัดจำ20,000หมดบางคนต่อเหลือ 3,000เงี้ย4 เดือนเงี้ย อะไรวะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันผมก็ไม่อยากจะ ไม่เถียง ก็ตามนั้นแต่ก็ไม่ได้นะ ครับ บางคนนี่ผมก็ยังอยากจะรบกวนนะดูที่ก่อนดีกว่าแล้วค่อยต่อราคาไม่งั้นมันจะเป็นเวอร์ชั่นการต่อแบบมหากรรมการต่อแห่งชาติอ่ะก่อนดูที่ต่อมาดูที่ต่อก่อนรังวัดต่อรังวัดเสร็จต่อนัดจะโอนต่อไปวันโอนต่อ ฟรีเลยดีกว่าไหมครับอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับต่อตอนดูที่ดีกว่าที่ดินนะมันไม่ใช่แบบ เอาง่ายๆผมยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างหลายคลิปแล้วท่านเข้าไปเซเว่นน่ะขออนุญาตพูดถึงเซเว่นนิดนึง ท่านต่อราคาเขาได้ไม่ได้1 บาทไหมเขาติดป้ายไว้ชัดอะท่านต่อไหม ทำไมท่านไม่ต่ออะนะครับไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยท่านต่อราคาเขาได้ไหม ทำไมไม่ต่อล่ะทำไมไปตลาดนัดตลาดสดนี่ต่อกันจังเลยล่ะทำไมอะของมันไม่เหมือนกันเหรอครับหรือมันต่างกันสถานที่หรือมันต่างกันแค่เจ้าของผู้ผลิต ก็เหมือนกันนะครับที่ดินเนี่ยอย่าเพิ่งไปต่อดูก่อนแล้วค่อยต่อนะครับมันเป็นแค่ guideline เฉยๆนะครับบางคนโอ้โหต่อแหลกลานเลยอะถามว่าดูที่ยังบางคนเห็นภาพแรกแวบแรกเนี่ยลดได้เท่าไหร่ เฮ้ยมันไม่ใช่นะครับที่ดินมันไม่ใช่นะครับมันต้อง อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องต่อนะครับถ้าดูแล้วค่อยต่ออันนี้ไม่ได้พูดแบบประชดประชันนะถ้าเราจะเอาอะนะครับเรามั่นใจแล้วอะ บางคนนะขาย10 บาท แล้วเขาตั้งไว้8 บาทนะครับไปต่อก็5 บาทเจ้าของเขาไม่ไหวเขาอยากได้เงินขึ้นมาเพราะเขาเดือดร้อนเอาเขาให้เสร็จไม่เอาแล้วนะต่อไปงั้นแหละโอ้โหสุดยอดครับไม่มีคำสรรหาใด มาเปรียบปานครับ มีจริงๆผมเจอคนเป็นร้อยเป็นพันคนนะผมเจอเยอะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังไม่ได้แบบบ่นนะเดี๋ยวหลายคนไอ้คุณบอยทำไมบ่นยังไม่ได้บ่น คุยให้ฟังครับ อ่ะโอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้6 ไร่นะครับโฉนดคุดแดงนะครับ 890,000นะครับอุปสรรคของเขาคือแปลงนี้คือถนนนี้เป็นอย่างนี้ประมาณสัก700 เมตรออกไปเป็นทางคอนกรีตแล้วค่อยขึ้นสู่ทางหลักนะครับ น้ำมีไฟมีครับ ปัญหาคืออยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนคราชขอกราบลานะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ทุกท่าน